สวัสดีค่ะ พบกับช่องรวมธรรมะสาระดีๆนะคะ ผู้ให้ธรรมทาน ได้ชื่อว่าให้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ การให้ธรรมทานขอเพียงแต่ผู้ให้มีศรัทธาทางธรรมก็สามารถให้ธรรมเป็นทานได้ คนที่รู้ธรรมมากก็ให้ได้ คนที่รู้ธรรมน้อยก็ให้ได้ ไม่รู้เลยก็ให้ได้ เป็นพระหรือฆราวาสก็ให้ได้ การสร้างธรรมทานจึงทำได้ทุกคน ฉะนั้นผู้ที่ปรารถนาอยากได้บุญสูงสุดที่สุดควรสร้างมหาบุญอันประเสริฐด้วยการสร้างหนังสือบทสวดมนต์ที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ส่วนผู้ที่รับธรรมเมื่อรับแล้วก็ต้องนำเอาไปปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด เปรียบเหมือนมีที่ดินแล้วไม่ยอมเพาะปลูก มีอาหารแล้วไม่ยอมกิน มีไม้แล้วไม่ยอมปลูก มีเงินแล้วไม่ยอมใช้ สิ่งเหล่านี้ถึงจะมีก็เหมือนไม่มี ผู้รับนำเอาธรรมนั้นไปใช้ ผู้ปฏิบัติตามก็จะได้ประโยชน์นับภพนับชาติไม่ได้ ย่อมได้สมบัติในสุคติภพและถึงพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นผู้ใดให้ธรรมเป็นทานก็เท่ากับว่า มนุษย์เป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ไปให้กันเลยทีเดียว มีแต่ความสุขความเจริญหาที่สุดมิได้ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติอยู่เป็นนิจย่อมนำสุขมาให้ โอวาทธรรมจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ